สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครสนใจ Honda City ไหมครับ ตัวนี้ปี สองพันสาม นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ออโต้นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ดูรถได้แถวศรีนครินทร์นะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ขายตามสภาพนะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ รถใช้งานได้ปกตินะครับ ใครชอบสนใจหาอยู่นะครับ ลองไปทดสอบเจรจาขับ ดูเลยนะครับ คันนี้สภาพประมาณนี้นะครับ เขาก็ถ่ายรูปให้ดูชัดเจนนะครับ ลองชมดูนะครับ สภาพแบบนี้ท่านยังเอาไปใช้งานได้ก็ตัดสินใจได้เลยนะครับ ไปทดลองขับนะครับ ซื้อรถต้องได้ทดลองขับนะครับ แล้วจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ City ปี สองพันสาม นะครับ สภาพนี้ลองชมดูเลยนะครับ ไปเจรจาต่อรองพูดคุยกันดู ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครหารถไว้ใช้งานช่องนี้ก็พอจะได้ ส่องหารถมาให้พี่น้องได้เลือกได้ชมกันนะครับ ตามความชอบตามความเหมาะสมก็เลือกซื้อกันได้เลยนะครับ สำหรับผมเป็นเพียงผู้นำเสนอนะครับ การตัดสินใจพี่น้องเลือกชมดูได้เลยนะครับ คันนี้ก็สภาพสมบูรณ์อยู่นะครับ ลองชมดูก่อน แล้วจึงตัดสินใจ สวยนะครับคันนี้ ลองชมได้เลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม